สวัสดีครับ ผมนายอัครชัยกิติวรากุลโรจน์นะครับ รหัส ห้าห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่หนึ่งแปดศูนย์หกเจ็ด ครับ นิเทศศาสตร์หมู่สองนะครับ ผมจะมาทำความสามารถพิเศษของผมนะครับ คือการทำต้มจืดเต้าหู้หมูสับครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวัตถุดิบกันเลยครับ นี่ครับ เต้าหู้หลอดครับ ผักกาดขาวครับ วุ้นเส้นครับผม เห็ดหูหนูครับ แครอทครับ หมูสับครับผม แล้วก็ผักชีครับ แล้วก็คนอสองก้อน นี่แล้วก็ซีอิ๊วนะครับที่ผมจะใช้ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำเลยดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อน นี่ก็คือเพิ่งเทใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดแก๊ส
โหข้าไม่มี
รอต้มรอต้มน้ำให้มันร้อนสักครู่นะครับนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนครับ เดี๋ยวผมจะใส่คนอหมูลงไปก่อนเลยนะครับ
ทำไปแล้วเวลา
ก็เริ่มเอาคนให้มันเข้ากันนะครับ โอ้ยร้อน โอเค
ไม่รู้อ่ะ
พอคนเข้าที่แล้ว แล้วผมก็จะเอาซีอิ๊วใส่ลงไปนะครับ เพื่อรสชาติให้มันนิดหน่อย โอเค ต่อไป เดี๋ยวผมก็จะนำหมูลงไปก่อนเลยครับ ปั้นเป็นก้อนๆ
อ้าวแล้วมึงไม่ทำอะไรอ่ะเห็นนะไม่ทำแล้ว
ไม่อย่ามายุ่งดิ
ปิดสวิตช์เครื่อง ดึงไฟได้แม่งเลย
อ่านะครับ ต่อไป เดี๋ยวผมก็จะใส่นี่ละกัน แครอท แล้วก็เห็ดหูหนูนะครับ แล้วก็ผักกาดลงไปเลย เอาละ
ทำอะไรอะไม่โหลดเซฟอ่ะ โหลดเซฟดิ
ได้แล้วใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
เซิร์ฟไม่อยู่
เดี๋ยวผมก็จะใส่ วุ้นเส้นลงไปเลยต้มเลยทีเดียว ฟาบเข้าให้ นี่เดี๋ยวเราก็อันนี้นะครับ ลงไปเลย
อ้าวโหลดเซฟตอนไหน
เราคนให้เข้ากันนิดหน่อยนะครับ
อ้าวแล้วเซฟการหายไปไหนอ่ะ
หน่อยหมดแล้ว
โอเค
มาจากบ้านนู้น
รอสักครู่หนึ่ง
วิ่งมาจากบ้านนู้น
เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ใส่ไว้เรียบร้อยก็รอเวลาประมาณสามนาทีนะครับ เพื่อให้มันเข้าที่เข้าทางโอเคมันก็เดี๋ยวเราก็มา ถึงไคลแม็กซ์กันเลยครับ แล้วผมก็จะเอาเนี่ย นี่นะครับผักชีอ่ะลงไปเลยครับ ปุ๊บ มันเป็นสูตรนะครับแล้วเราก็เบาไฟให้มัน อุ่นๆหลีๆไว้แล้วเราก็คนออกไป แล้วเราก็มาตักใส่จานตักใส่ถ้วยกัน โอ้ ร้อนเข้าแบบร้อนเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เอาละครับ ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะใส่พริกไทยสักนิดหน่อย โอเคครับผมเป็นอันเสร็จสมบูรณ์พอดีครับหอม